แจกฟรี ห้า เว็บโหลด Ai และไอคอน เพื่อนำไปใช้ในการออกแบบอาร์ตเวิร์กเจ๋งๆ รู้หรือไม่ เทคนิคชั้นยอดของชาวกราฟิกคืออาร์ตเวิร์กที่ดี ในสายตาของผู้ที่รับชมผลงานกราฟิก หรือแม้แต่ตัวนักออกแบบเอง เวลาสร้างสรรค์งานแต่ละชิ้น พวกเขาจะใช้ความตั้งใจและเลือกองค์ประกอบของสี ความลงตัว การจัดเรียง แต่ในการออกแบบบางครั้งก็ต้องมีตัวช่วย หรือของตกแต่งออกแบบสำเร็จรูปเข้ามาใช้ ซึ่งตัวช่วยที่ว่าก็คือภาพประกอบและไอคอนต่างๆ ขอบอกเลยว่าไม่ได้เป็นประโยชน์แต่เพียงสายกราฟิกเท่านั้น ใครที่เป็นเหล่าพ่อค้าแม่ค้าที่กำลังสร้างคอนเทนต์และออกแบบภาพโปรโมทสินค้าอยู่แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เช่นกัน วันนี้เราอยากเอาใจสายกราฟิก นักออกแบบ หรือใครที่อยากเริ่มต้นสร้างงานดีไซน์เจ๋งๆ แล้วต้องการตัวช่วยแบบเร่งด่วน ต้องไปดู ห้า เว็บโหลด Ai และไอคอนแบบฟรีๆ ที่ทางซิปได้รวบรวมมาให้ มาเริ่มกันที่เว็บแรกกันเลยดีกว่า ไอคอน แปด ดอท คอม สำหรับเว็บแรกนี้ถือเป็นอีกหนึ่งเว็บชื่อดัง ที่ใครเป็นสายกราฟิก น่าจะเคยได้แวะไปโหลดเทมเพลตไอคอนฟรีๆจากที่นี่ เขาได้รวบรวมภาพ Ai และไอคอนหลากหลายหมื่นรูปไว้ให้ได้เลือก โดยจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ สไตล์หรือประเภทไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็น ทรี ดี Experimental และอื่นๆ แต่ทั้งนี้ทางเว็บไซต์สามารถให้ผู้ใช้โหลดได้ทั้งแบบฟรีและจ่ายเงินหน้า ใครอยากโหลดใช้ฟรีๆ ก็ตามเลย ฟรีเว็บอิลลัสเตรชัน ดอท คอม เป็นเว็บรวมอาร์ตเวิร์กสำเร็จรูป ไอคอน เทมเพลต ที่เราสามารถนำไปใช้งานออกแบบชั้นดีได้ ซึ่งทางเว็บไซต์มีภาพประกอบแบบ High Quality ใครที่กำลังอยากได้ตัวช่วย ไม่ว่าจะไว้ใช้ออกแบบงานสิ่งพิมพ์ บรรจุภัณฑ์ และสร้างภาพเพื่อใช้งานประกอบ แต่ละรูปมีเงื่อนไขในการนำไปใช้แตกต่างกัน บางรูปเราอาจจะต้องให้เครดิตกันสักเล็กน้อย ยังไงก็อย่าลืมอ่านเงื่อนไขก่อนนำไปใช้ด้วยนะ interfacer ดอท เอ็กซ์ วาย แซด ซึ่งเว็บนี้ทีมซิปแนะนำมากๆ เพราะด้วยตัวภาพประกอบและรูปภาพ Ai จะมีสไตล์ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร หากใครอยากได้ภาพประกอบที่ดูดี โดดเด่น ล้ำอนาคตหน่อยๆ ต้องมาหาไอเดียกันที่เว็บนี้ บอกเลยว่าแต่ละรูปใช้ประโยชน์ได้แน่นอน แถมนอกเหนือจากรูปประกอบและไอคอนต่างๆแล้ว เขายังมีเทมเพลต Mock Up ให้เราได้นำไปลองใช้ด้วย เผื่อใครอยากลองนำอาร์ตเวิร์กไปแสดงผลบนหน้าจอ iPhone หรือ iPad ก็ลองดาวน์โหลด Mock Up ไปใช้ได้เลย brush dot design ต้องบอกก่อนว่าสีภาพประกอบ Ai ของทางเว็บเป็นแนวสดใส เน้นสีสัน อาร์ตเวิร์กเป็นสไตล์ cute ๆ โดนใจวัยรุ่นอย่างเราๆ ใครที่กำลังหาตัวช่วยไอคอน หรือภาพ Illustration เก๋ๆ เพิ่มความ colorful ให้กับงานออกแบบต่างๆ แล้วก็เว็บไซต์นี้เป็นตัวเลือกที่ดี ขอการันตีว่าจะทำให้งานกราฟิกของคุณมีชีวิตชีวาขึ้นมาแน่นอน ยังไงก็ฝากเว็บนี้ไว้ในใจด้วยนะ Pixel Buddha ปิดท้ายด้วยเว็บไซต์นี้ ไม่รู้ว่ามีใครเคยได้ยิน หรือเลื่อนผ่านมาเจอเว็บไซต์นี้บ้างไหม แต่นี่เป็นอีกหนึ่งเว็บฟรีที่รวบรวมภาพประกอบงานออกแบบต่างๆ เอาไว้ ที่สามารถโหลดไปใช้ได้ จะมีประเภทให้เราเลือกหลากหลายแบบ ตั้งแต่ไอคอน แอนิเมชัน เวกเตอร์ และอื่นๆ แถมรูปไอคอนก็น่ารักมากๆ ใครอยากได้งานอาร์ตสไตล์ cute ๆ แล้วก็เว็บนี้ดีไม่แพ้กันเลย และนี่ก็เป็นเว็บไซต์ที่เราได้รวบรวมมาให้คนสายดีไซน์ สายกราฟิก ได้ลองเข้าไปหา Ai หรือไอคอนเจ๋งๆ มาใช้ในงานอาร์ตเวิร์กบอกเลยว่าจะช่วยให้งานของเพื่อนๆ น่าสนใจและโดดเด่นขึ้นมาได้อย่างแน่นอน ถ้าถูกใจเว็บไซต์เหล่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Zipevent ด้วยนะ วิดีโอรอบหน้าจะเป็นอะไร เราจะหยิบยกเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันไหนมาบอกต่อ ก็กดติดตามพวกเราไว้ได้เลย